ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดมีการเปิดเผยถึงงานเสน่ห์ศิลป์ถิ่นตราดที่ประชาชนให้ความสนใจเปิดมุมมองวัดบุพาราม Unseen New Chapter ของทางจังหวัดตราดครับ นางพัสลิน เสวตรัตน์ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดเปิดเผยว่าตามที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้คัดเลือกพื้นที่ของจังหวัดตราดให้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมเสน่ห์ศิลป์ถิ่นตราดโดยเฉพาะที่วัดบุพาราม Unseen New Chapter ของทางจังหวัดตราดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือเป็นความท้าทายของทางททท.ที่ต้องการเชื่อมโยงเรื่องราวประวัติศาสตร์วัฒนธรรมมาร้อยเรียงกับการท่องเที่ยวสไตล์ Low Carbon สร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวผ่านมุมมองของศิลปะวัฒนธรรมชุมชนการแสดงท้องถิ่นในจังหวัดผ่านกิจกรรมชวนแต่งไทยสัมผัสกับบรรยากาศตลาดย้อนยุครักโลกตลอดจนการจัดงานทั้งสามวันก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูที่วัดแห่งนี้ในมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ นอกจากตลาดย้อนยุคแล้วนะครับยังจัดให้มีไกด์ชุมชนพาไปชมความงามของสถาปัตยกรรมและโบราณสถานเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจก่อนเข้าไปชมสวนประดับไฟเชื่อมั่นนะครับว่างานนี้ช่วยกระตุ้นให้เกิดการเดินทางมาท่องเที่ยวพร้อมทั้งยังปลูกจิตสำนึกการท่องเที่ยวและสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบรักโลกที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกันสามารถสร้างรายได้ในจังหวัดตราดรวมถึงจังหวัดในภาคตะวันออกที่อยู่ใกล้เคียงกันเพิ่มมากขึ้นผ่านการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
เที่ยวนะคะเรามีชุมชนที่ดู มีชุมชนที่มีการบริหารจัดการเรื่องของ Low Carbon ชุมชนในจังหวัดตราดของเรามีทั้งหมดประมาณสี่สิบชุมชนนะคะเป็นเรื่องของชุมชนท่องเที่ยวแต่ก็มีชุมชนที่ สามารถบริหารจัดการ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการจัดการด้านการท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มศึกษาดูงานกลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยค่ะก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ชุมชนนะคะซึ่งว่าก็ถือว่าเป็นเป็นความโดดเด่นของจังหวัดตราดที่ที่มีกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนค่อนข้างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นบนฝั่งของเรานะคะบนเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากก็มีกิจกรรมตรงนี้ด้วยค่ะ